สวัสดีครับพี่น้องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีทุกคนครับวันนี้ก็พบอาจารย์อีกแล้วนะวันนี้มาทำคลิปลงช้าหน่อยนะครับเนื่องจากไปงานมากหลายอย่างเลยนะไปงานหลายอย่างเลยอาจารย์จึงไม่ได้มาทำคลิปแต่วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะทำคลิปแล้วก็รีบมาลงหนาเลขแนวทางนำโชคให้ทุกคนเลยนะวันนี้ในงวดนี้เลขออกสัญจรนะทุกคนนะเลขออกสัญจรแล้วก็เป็นสัญจรจังหวัดมหาสารคามเลขไหนจะมาเด่นเลขไหนจะมาดีในเลขกำลังวันพฤหัสแล้วก็ออกที่จังหวัดมหาสารคามด้วยเราก็จะมาคำนวณตัวเลขนำโชคกันว่าเลขไหนจะมาเด่นสุดเลขไหนจะมาดีสุดนะเราก็จะได้มาคำนวณตามเลขกำลังวันกันนะครับเนาะซึ่งเลขกำลังวันก็จะมีตัวเลขนำโชคนะหลากหลายตัวเรามาดูตารางกันก่อนนะตารางแล้วก็ใครจะเอาตารางไปจับเองก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะคัดออกมาจากร้อยตัวคัดออกมาให้เหลือนะหกตัวแล้วก็จะฟันตัวเด่นให้ว่าตัวไหนจะมาเด่นแต่ทุกคนก็เอาตารางไปจับดูก็ได้เพราะว่าตารางเราก็มันก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดเลยนะสำหรับตารางอ่ะมาดูตัวเด่นในวันอังคารไอ้ในวันพฤหัสที่หนึ่งนะในวันพฤหัสที่หนึ่งนะมิถุนายนเลขกำลังวันวันพฤหัสนะวันที่หนึ่งเด่นตัวไหนที่มาเด่นสุดนะครับ นะนี่นะครับแต่มันจะมาเด่นอีกตัวหนึ่งทับซ้อนแต่ในปีนี้เนี่ยมันจะมาเบิ้ลเดี๋ยวอาจารย์จะแจงตัวเบิ้ลออกให้ด้วยนะครับว่าตัวเบิ้ลมันจะมีเบิ้ลตัวไหนนะครับสำหรับตัวเบิ้ลนะ แต่เรามาเอาตัวเด่นกำลังวันกันก่อนนะเด่นกำลังวันกันก่อน นะ อันนี้เป็นเลขกำลังวันนะทุกคนนะอันนี้เป็นเลขกำลังวันเลขกำลังวันที่มาเด่นก็คือเลขแปดเลขแปดเลขสี่เลขหนึ่งเลขเก้าเลขห้าทุกคนนะใครจะจับในแนวไหนลักษณะไหนก็ลองจับดูนะนี่คือเลขตารางเดี๋ยวลองเขียนตารางแล้วเอาไปจับดูนะเขียนตารางไว้แล้วก็ใส่กระดาษใส่สมุดไว้แล้วก็แคปหน้าจอหรือถ่ายไว้นะนี่นะ เห็นไหม อ่านี่นี่เขียนไว้เลย นะอันนี้เลขนี่นะมีอยู่นี่นะมีเลขแปดแปดมีสองตัวนะเพราะว่าแปดจะอยู่กำลังบนแล้วก็แปดจะอยู่กำลังกลางซึ่งเป็นเลขกำลังกำลังวันพฤหัสในเครื่องเดือนเต็มนะซึ่งมันใกล้กับวันพระเลขเด่นกำลังจึงมาเลขแปดนะฮะเลขแปดเราเราก็อย่าลืมจับแปดแปดด้วยนะแปดแปดนะหรือใครจะชอบสี่แปดหรือใครจะเล่นสามตัวก็แปดสี่หนึ่งอ่าหรือว่าแปดอะไรแปดสี่เก้าอย่างเงี้ยหรือสี่ห้าอย่างเงี้ยก็ได้ห้าหนึ่งก็ได้ นะสี่หนึ่งก็ได้แปดห้านะ เก้าห้าอย่างเงี้ยนะนี่นี่ก็ได้นี่นะเลขนะเดี๋ยวเลขกำลังที่มาเด่นกำลังที่จะเห็นเด่นสุดใน เลขกำลังวันในนี้ก็คือเป็นเลขตารางนะแต่ถ้าเลขจับคู่ออกมาล่ะทุกคน เลขจับคู่ออกมา เลขจับคู่นะเอาเลขคู่สองตัวก่อนเลขคู่สองตัวเลขคู่สองตัวเนี่ยก็จะมีเด่นเลขคู่สองตัวก็จะมีอยู่ที่ ตัวนี้ก็มาเด่นนะสุดๆเลยนะตัวนี้เด่นสุดๆเหมือนกัน นะ นี่นะทุกคนนะ อ่าแต่ถ้าเป็นเลขตัวกันเลขตัวกันก็จะเป็นอยู่ที่ เลขตัวกันนะฮะ เลขตัวกันคือห้าแปด แปดเก้าสี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าแปดสามสองสี่สี่แล้วก็ห้าเก้านะครับห้าเก้า นี่นะ อ่านี่นะอันนี้เป็นเลขเลขสองตัวเด่น เลขสองตัวเด่นเลขสามตัวล่ะเลขสามตัวนี่ชอบนี้ก็จะชอบอยู่เลขหลักสูงหน่อยนะเลขสามตัวเลขสามตัวจะมีอยู่ที่แปดแปดเก้า เจ็ดหกแปด นะ แล้วก็ เก้าหนึ่งห้า นะฮะแล้วก็ สี่ห้าเก้าอ่ามีสามชุด แปดแปดเก้า เจ็ดหกแปด เก้าหนึ่งห้าสี่ห้าเก้านี่เลขสามตัวนะทุกคนนะเลขสามตัวเลขสามตัวที่เป็นตัวเด่นนะ อ่าเลขสามตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับอ่าอันนี้คือตัวเด่นเลขกำลังนะเลขเด่นกำลังนะอ่ามีสามตัวแต่ถ้าจะให้อาจารย์ฟันล่ะมันจะฟันเด่นตัวไหนนะตัวฟันเด่นเนี่ยฟันยากเลยในในงวดนี้เพราะมันเป็นเลขสัญจรเลขสัญจรมาสารคามบางคนก็ไปเสี่ยงโชคเลขกำลังวันแล้วก็เลขมหาสารคามเลขผู้ว่าเลขอะไรต่างๆทุกคนก็ลองไปหาคำนวณดูนะอ่านี่แล้วก็มาฟันตัวเด่นก่อนจะฟันตัวเด่นอาจารย์จะมีแนะนำวันนี้อาจารย์มีสาลิกาลิ้นทองมาแนะนำนี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูก่อนนะอันนี้เป็นสาลิกาสาลิกาเรียกทรัพย์มหาเสน่ห์มหานิยมนะเป็นการงานเสริมการงานเสริมการเงินโชคลาภวาสนานี่เห็นไหมสาลิกาสวยมากสาลิกาคู่ข้างในเป็นหัวใจเป็นเขาเรียกว่าสาลิกาเกี้ยวรักมหานิยมใช้ในการเกี่ยวกับของเจรจาไปพูดให้คนนิยมชมชอบคนเมตตาคนนับถือใครที่เปิดร้านค้าร้านขายใครที่จะไปทำงานต่างๆเนี่ยต้องมีสาลิกานี่ติดตัวไว้ไปแล้วคนจะรักนิยมนะได้งานได้สิ่งที่ปรารถนาคนจะอุปถัมภ์เมตตาดีเขาเรียกว่าสาลิกาลิ้นทองนี่ใครสนใจก็ค่อยติดต่ออาจารย์มาเลยสาริกานะอ่าสาริกาอืม นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะฮะยังนั้นยังไม่มีอะไรนะถ้าเป็นเรื่องนพเคราะห์หรือเรื่องเคราะห์ร้ายอะไรต่างๆในเดือนนี้เข้าวันสู่วันพฤหัสก็ยังไม่ได้เข้าค่อนข้างที่จะมีโชคลาภกันอยู่นะในช่วงของวันพฤหัสเพราะว่าเลขกำลังวันพฤหัสเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกแล้วก็เลขเบิ้ลทุกคนมาดูเลขเบิ้ลกันเลขเบิ้ลถ้าเด่นสุดในเดือนนี้นะครับถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็จะมีนะครับ มีอยู่ทั้งหมดอ่า ไอ้ห้าตัวไอ้สี่ตัว เลขเบิ้ลมีทั้งหมดสี่ตัวมีถ้าเป็นตัวเบิ้ลเด่นสุดก็คือมีหนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดแปดสามสาม นี่ตัวเบิ้ล ใครจะจับเบิ้ลก็ได้จับเด่นตัวนี้ตัวเบิ้ลนะ อ่าใครชอบเบิ้ลก็จับเบิ้ลเด่นชุดนี้นะถ้าเป็นหลักเบิ้ลนะอ่าถ้าเป็นหลักเบิ้ล เลขสามตัวล่ะฟันให้ตัวไหน อ่ามันฟันยากจริงๆเลยถ้าอาจารย์จะฟันอาจารย์ก็จะฟันสี่หนึ่งห้าอ่ะ สี่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้านี่เก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าเนี่ยเลขสองตัวก็จะฟันอยู่ที่หนึ่งห้ากับห้าเก้าอ้าวอ่าถ้าเลขเบิ้ลก็จะฟันไปที่อ่าสามสาม อืมกับหกหกอ่านี่เลขอ่านี่ นี่นะ อ่านี่เลยนะฟันแล้วเนี่ยสองชุดนี้ถ้ามันออกมานี่ก็สุดยอดแล้วทุกคนนะอ่าถ้าเป็นเลขแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมแล้วก็มีสติในการเสี่ยงโชคเอาเลขอาจารย์เป็นตัวเลขคำนวณเป็นในการคำนวณนะเป็นเพียงเลขคำนวณเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไม่เข้าแต่ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันดูนะเล่นอย่างมีสติเสี่ยงโชคอย่างมีสตินะก็ลองเอาไปคนละเล็กคนละน้อยอาจจะพอได้โชคได้ลาภกันนะเพราะว่าตัวเลขนำโชคเหล่านี้ก็เป็นเลขนำโชคที่จะมาเด่นแล้วก็สามารถที่จะอาจจะพลิกดวงชะตาให้ทุกคนมีโชคลาภก็ได้ซึ่งอาจารย์ก็หารเข้ามาบวกเข้ามารบตามเลขกำลังวันพฤหัสแล้วก็เอาเลขดวงของมหาสารคามซึ่งตกเลขห้ามาใส่ซึ่งดวงเลขมหาสารคามตกเลขห้านะทุกคนนะอ่าเราอาจจะเล่นหลักห้าก็ได้ใครชอบหลักห้าก็เล่นหลักห้าไปเลยก็ได้จะห้าอะไรล่ะก็ลองเสี่ยงโชคดูนะทุกคนนะอ่าอาจารย์ก็มาวางแนวทางให้ประมาณนี้นะยังไงดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กด subscribe ช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีกันด้วยจะได้มีโชคมีลาภกันนะวันนี้ก็ให้ดวงดีมีโชครับทรัพย์ครับ